ข้อ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับเด็กๆ จากรูปจงหา x y z มาด้วยเส้นขนานกับสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ความรู้ทั้งเส้นขนานกับสามเหลี่ยมเนาะอ่ะเรามาดูว่ามีอะไรบ้างก็แน่นอนเด็กๆ เราเห็นว่าเส้นนี้นี้นี้ขนานกันอ่ะพี่ป๊อปขออนุญาตแรงเงาเป็นเขียวเขียวโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเอาใหม่ เขียวเขียวเขียวพอมันมีเส้นขนานปุ๊บต้องมีมุมแย้งนะครับมีมุมแย้งอ่ะนี่ไงหกสิบหกคูณ y หกสิบหกจบแล้ว คูณ y หกสิบหกองศาจบ ต่อไปนี่มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นอยู่ตั้งสมการ z บวกหนึ่งร้อยสามสิบสามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบครับ z ออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับเอ่อ เวลาคิดเลขนะก็สิบลบสามได้เจ็ด สิบแปดถูกยืมไปเหลือสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบสิบสามได้สี่ สี่สิบเจ็ดครับแล้วก็ x หรอนี่ไงสามเหลี่ยมนี่ x เรามองสามเหลี่ยม นี่ครับ เรามีสามเหลี่ยมรูปนี้ นี่ ครับเพราะฉะนั้นเอ่อ x บวก y บวก z เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหม ครับ y คือหกสิบหก z คือสี่สิบเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะบวกเลขนิดนึง ตัวนี้เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามใส่สามทดหนึ่ง หกบวกสี่เป็นสิบเป็นสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งสามเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ x ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยหลายๆคนชอบมีปัญหาการลบอย่างเงี้ยนะอ่ะสิบลบสามได้เจ็ด สิบแปดถูกยืมไปเหลือสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบสิบเอ็ดก็ได้หกก็หกสิบเจ็ดครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ x y z ก็ตามนี้เลยโอเคครับผมทุกคน